สวัสดีจ้ากราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย ของวันที่6เดือน1 2565มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเนาะจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่5เดือน1กันก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่ๆ FC จ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเนาะจ้า ผลสรุปรอบเช้าเนาะจ้าบนออก3 2 2 2 2 2 2จอยเข้าวิ่งลูดเนาะจ้าเด่นมาจ้าเด่น2วิ่งลูด2มาจ้าจับขู่จอยกระจับขู่บ่เข่าเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งเฮาเข่าเนาะจ้าเนาะ2 2จ้า2ตัวล่างรอบเช้าออก4 3 4 3จอยกระจับขู่ลูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้าจอยเข่าเด่น3ลูด3เนาะจ้าเด่น3ลูด3มาจ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้าเข่าตรงๆเด้งบนเด้งล่างเนาะจ้าเนาะสำหรับรอบเช้าจ้า2 2ตรงๆ4 3เนาะจ้าจอยกับเขาเด่น3วิ่งลูด3จ้าจับคู่จอยกับจับคู่ลูดไปเนาะจ้าเด่นบ่ายจ้าเด่นบ่ายจะให้เด่น4 3วิ่งลูดจ้าผลสรุปบ่ายบน ออก2 1 6 1 6รอบบ่ายจอยลูดไปเนาะจ้าเนาะ2ตัวล่างรอบบ่ายออก3 7 3 7จอยเข้าตรงๆจ้าแถมเป็นตัวเน้นด้วยเนาะจ้าเนาะมาตัวเน้นจ้าเอาปังๆเนาะจ้ามาตรงๆแถมเป็นตัวเน้นด้วยจ้าแล้วก็มาเข้าเด่น3เนาะจ้าเด่น3รูด3มาจ้าสำหรับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่5เดือน1จอยเข้า2ตัวล่าง รอบบ่ายเนาะจ้า3 7จอยเข้าตรงๆจ้าเน้นๆจ้า3 7จ้ามาตัวเน้นเนาะจ้าเนาะเด่น3รูด3มาจ้ารอบบ่ายรอบเช้าเนาะจ้าเข้าเด่น3รูด3จ้าเด่น2รูด2เนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้าเนาะ รอบเช้าจ้าเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่างเนาะจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางนิเคอิจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะพี่ๆ FC จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า สำหรับนิเคอิวันที่6จ้าเช้าบ่ายเด่นเศร้าจ้าเด่นเศร้าจะให้เด่น3 2วิ่งลูดจ้าอย่าลืมวิ่งลูดเนาะจ้าเนาะสำหรับสายลูดสายวิ่งเฮาห้ามพลาดจ้า3 2วิ่งลูดเด่นเศร้าจ้า3มี30 31 36 39 2จ้า2มี20 21 23 27จ้า27เด่นบายจ้า8แล้วก็7จ้าเด่นบ่าย8 7วิ่งลูดจ้าสำหรับไซส์ลูดไซส์วิ่งห้ามพลาดเนาะจ้า80 82 86 87จ้า87 70 71 75 79จ้า79ตัวเน้นเนาะจ้าจอยชอบ75จ้า86 27 31อย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามากบางครั้งกว่าจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรก็อยากนำมาแบ่งปันถ้าพี่ๆ FC คนไหนชอบค่อยตามเนาะจ้าถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าสวัสดีจ้า